การเรียนออนไลน์มันมีปัญหายังไงมั่งครับ ตั้งแต่วันแรกวันนี้ครับ
เว็บมันล่มครับ
แล้ว
ช่วงเช้าๆครับ
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงมั่ง
ก็รอไปสักพักช่วงสายๆมันก็จะใช้ได้เองครับ
แล้วเรียนพอรู้เรื่องไหมเรียนแบบนี้
ก็รู้เรื่องครับ แต่แนะนำควรมีผู้ปกครองมาดูด้วยครับ
อืม แล้วมันมีปัญหาอะไรมั่งปัญหาในการเรียน
ก็พวกเอกสารอะไรแบบเนี้ย บางทีถ้าอยากจะใช้ก็ต้องไปปริ้นเอง
ดีไม่ดีเหมือนกับเรียนออนไลน์กับเรียนในห้องนี่เป็นยังไงมั่งต่างกันเยอะไหม
เรียนในห้องดีกว่าจะมีครูเฝ้าด้วยอะไรแบบนี้
คนที่นำเสนอค่ะลูกหนึ่งลูกใครนำเสนอคะกลุ่มหนึ่ง หัวหน้าห้องกลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มสองใครคะ นะคะวรินทร์กลุ่มสามใครคะ กลุ่มสามใครลูกธนภูมิเลี้ยงลือนะคะ กลุ่มที่สี่ใครคะ ชื่อ ชลิสากลุ่มห้า ใครคะ ชราสตายุทธนะคะกลุ่ม
5